พ่อทำอุปกรณ์ไว้เรียบร้อย จะเริ่มตั้งฐานบั้งไฟแล้วครับ เป็นยังไงบ้างอุ้ย
โอ้
เฮ้ย
มี
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันบ้านชมทุ่งเจอกันตอนนี้เลยนะครับอันนี้อันนี้พ่อทำไปแล้วนะครับผมทำไปเมื่อวานเหรอพ่อยังไม่เสร็จดีเนาะยังไม่ได้ยกเสานะครับอันนี้คือไฟล่อแมงจริงๆเขาน่าจะทำช่วงไถนาแล้วนะมันไม่มีเวลาเออก็เลยมาทำช่วงหน้านานี่ก็มีอยู่เนาะรอบนี้พ่อทำเป็นหลุมนะครับหลุมใส่กระมัง
อืม เราคิดเราคิดว่านะถ้าเมียงมานะมันเดี๋ยวลงง่ายอยู่นี่
อันนี้คือถ้ามันตกก็มันจะตกลงไปในหลุมเนี่ยเนาะ
เออ ผมไม่รู้มั้นะ
ถ้าเป็นกระมังบางทีมันตกข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ทำไม่เรียกนะปวดเอาเนี่ยเอาขี้ปื้มเมียดเนี่ยนะลงเลยนะ
อ๋อก็คือจะทำแบบ
เออ อืม
แถวนี้จะพยายามทำให้มันเรียบๆให้แมงตกลงไปง่ายเนาะ
อืมเออถ้ามันตกอย่างเนี่ยมันจะลงไปว่า
ครับอ๋อโอเค
กูเดินเขายองวนนี่ถ้ามันมันมาถูกนะมันถูกถูกทางนอกมันเข้าละ
พอมันตกรอบนอกมันก็ลงไปไม่ได้ละแต่นี่ตกแถวนี้บางทีมันก็คานลงอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละที่พ่อเดี๋ยวเราก็จะยกเสากันนะครับรอติดตามอันนี้จะทำอะไรครับ
เออนั่นแหละ เออนั่นแหละ นี่ อันเนี้ย มันพอเดี๋ยวเอามันมาเสียบมาซ่อม
อ๋อมันมาปลูกโอ้ดินดินใหม่ดินขุดมาอย่างงี้
เออ ไอ้ดินใหม่ลูกชุดยอดเนี่ยพอเนอะ
สุดยอดจริงหน้าฝนด้วย
มันมันสีโมงน่ะ
มันม่วงมันม่วง
สีโมงน่ะ
โอ้แล้วก็ถ้าหน้าฝนหมดก็หน้าหนาวเดี๋ยวเราก็ขุด
เออจับโมนี้จับโมนี้อ่ะ
ปิ้งกินเออปิ้งกินไหนปิ้งกินไหนนี่บนนี้ดูวิวหน้าหนาวโอ้โห
นี่ คิดว่าขี้ดีเนี่ยเขาเอาไปย่องนี่เปียงแนวนี่
ดินมันดีไหมพ่อเนี่ยดินดำนี่
ดีกับชุดยอดเนี่ย
ดินดินดีเลยเนาะพันตรงนี้หน่อยเอาเทปพันเพราะว่านี่มันจะโดนฝนโดนอะไรอยู่นะครับกันไว้สักหน่อยได้สักนิดสักหน่อยก็ดีเนาะ
อืมดีกันไปหน่อยนะ
เดี๋ยวเราก็มัดติดตรงนี้ครับแล้วก็ดึงเสาขึ้น คืนนี้รู้เรื่องฝนตกด้วยปุ้มปุ้มปั๊มปั๊มแรงน่าจะออกครับถ้าหลังฝนตกเสร็จนะ
อืม
ใช้ลวดรัดให้แน่นนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเอาขวดปิดสักหน่อยมันจะโดนน้ำโดยตรงเนาะเราจะยกกันแล้วนะครับ นี่ครับขึ้นมาแล้ว หลอดไฟเห็นไหมครับเราพยายามเอาไปทางทุ่งนานะ เวลามาลงแมลงในทุ่งนาเนี่ยครับเขาจะมองเห็นไฟตัวข้างบนก่อน บินมาข้างบนแล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะใส่ไฟด้วยมาเห็นไฟตรงนี้ก็ลงมาตอมตรงนี้อีกแล้วก็ตกลงไปอย่างเงี้ยนะครับมีเชือกดึงไว้ยันไว้หลายๆมุม เพื่อความแข็งแรงครับ เชือกสามเส้นครับแข็งแรงแล้วเห็นไหมครับ
เออเนี่ย
ดึงกันไว้
กันอันนี้กันกันลม
กันลม เพราะมันสูงเนาะ
ชอบคนเนาะ
ประมาณนี้เดี๋ยวพ่อลองวางให้ดูหน่อย นี่อย่างเงี้ยแหละครับ
อันนี้ก่อนนะ
อ่า
เออนี่แหละบริมัดอีเนอะ
เดี๋ยวถ้าคืนนี้มีเวลาเดี๋ยวอาจจะมาถ่ายดูหน่อยเอออย่างงี้ถ้าแมงเยอะเดี๋ยวพ่อโทรเรียกผม
เออได้ได้ได้อืมได้
ถ้ามีแมงเนาะ เดี๋ยวถ้ามีแมงเดี๋ยวมา อันนี้พ่อยังต้องทำอีกหน่อยเนาะ
ทำกันก็ทำอยู่
เอากระมังมาใส่
กำลังใส่
สวัสดียามเย็นครับผมดูพ่อกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
เนี่ย
อะไร
ของอร่อย
ของอะไร
อะไร
อะไรของอร่อยนี่เหล็กกันเนี่ย
เนี่ยเนี่ยแหละโลเมียง
กำลังจะทำไฟล่อแมงครับผม
ทางได้นะอร่อยนะเชื่อมันได้เชื่อม
ช่วงนี้เราจะมาทำช่วงนี้แหละครับช่วงที่แบบเขาทำนงทำนากันมันจะมีแมลงนะครับเวลาเขามาไถนงไถนาโอ้นี่พ่อทำอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยเอ้ยรอบนี้เราทำเป็นอ่างนี้เลยเหรอขุดดินเป็นหลุมแล้วก็เอาพยางมาใส่น้ำใส่นะครับ ครั้งก่อนๆปีก่อนๆเราทำเป็นกระมังนะเอากระมังมาลองจะทำคานทำไฟตรงนี้ครับแล้วก็ปักเสาขึ้นไปเดี๋ยวรอติดตามนะครับจะเป็นยังไงโอ้ลมแรงดีมากครับ เนี่ยมันลงแมลงจะออกจากนาครับมันจะบินมาตอมไฟ พวกแมงอะไรแมงกระซอนอะไรเงี้ยแมงนูนแมงอะไรเต็มไปหมดเลยโอ้โหลมแรงดีมากครับ เอาครับผมจะเริ่มตั้งฐานบังไฟแล้วครับอันนี้ลองแล้วนะลองไฟลองอะไรหมดถ้าเกิดขึ้นไปข้างบนแล้วไม่ลองนี่คือ ลำบากเลยครับต้องเอาลงใหม่นี่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้สูงสูงเลยครับผม แมงข้างล่างเวลามันมามันจะมองเห็นเนาะไฟสีม่วงนะครับ เดี๋ยวคืนนี้จะเปิดกันนะครับเรียบร้อยโอ้โหลมแรงมากครับไม่รู้เสียงในกล้องเป็นไง ตั้งเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้จะทำไฟข้างล่าง
ข้างล่าง
รอบก่อนเราทำข้างบนเพราะว่าจะมีวิธีใหม่นะครับจะทำไฟไว้ข้างล่างแล้วก็ไม่มีที่แบบ ไอ้ที่ตัวให้มันไหลลงอ่ะไม่มีครับจะไปหนีเลยแล้วก็เปิดไฟไว้ข้างล่างถ้ามันมาตอมมันก็จะตกไปเองอย่างนี้เลยอันนี้สูตรใหม่เนาะ
สุดใหม่อันนี้นะ
ได้มาสูตรใหม่ครับ
มันเวลาดาวเธอกำลังมาไหวมันปีมนะ
อ่ามันมันเต็มแล้วก็มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยลงน้ำเนาะก็เลยทำสูตรนี้ครับรอรอดูผลงานนะครับ คืนนี้หรือพรุ่งนี้เช้าว่าค่อยว่ากันนะครับ
ไม่ว่ากัน
นี่ทำข้างล่างแบบนี้เลย
เออนี่แหละ
แค่นี้เนาะ
อืมเนี่ยเนี่ย
นี่เปิดไฟตรงนี้เลย เออถ้ามันมาตองมันก็ตกอยู่แล้วครับไม่ต้องทำสูง
เออแล้วนะถึงถึงนี่แหละมันถึงตุกเนี่ย
ไฟตัวนี้ให้มันตกใส่น้ำส่วนไฟข้างบนนะครับล่อมันมามันไกลๆมันก็จะเห็นนะครับพวกมันลงแมลงนะ เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อย
อันนี้ถือว่าเรียบร้อยเดี๋ยวตอนเย็นมาเปิดกันนะครับแล้วก็รอดูผลงานกันเดี๋ยวเราติดตามนะครับ
อะไรเนาะ
บรรยากาศดีมากลมแรงดีมากครับวันนี้ ลมแมลงในทุ่งนาที่เขาไถนาเนี่ยเขาไถนาใหม่ๆมันจะมีแมลงนะครับ
เนาะ
นี่แหละเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับจับมาลงแมลงกินนะครับผมแต่สมัยเด็กๆจริงๆพ่อเคยไถควายเลยไหมเหรอ
ใส่กายว่า
เออไถควายที่อยู่ละชานเนาะ
ใส่กายใส่ใส่หนึ่งราชานะไปด้วยโป้ทำอะไรอยู่
เอาควายไถ
เอาไฟไถแล้วก็ก้าวไว้ ก้าวไว้นะ ตอนก้าวเนี่ยประมาณเนี่ยทั้งเสาเสาเสาก้าวเขาอะ
ก้าวคืออะไรอ่ะ
ก้าวที่เขาเป็นเอาเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นก้อนเป็นก้อนนั่นน่ะ
อ๋อ
เขาว่าก้าว
อ่า
ก้าวแล้วก็พื้นก้าวกำกำ ใส่กาย
ใช้ควายก็เคยแล้วใช้เครื่องนี่ก็เคยแล้ว
เลยละ เลยละ
แต่รถไถใหญ่เคยขับเคยลองขับอยู่ไหมเหรอ
ลองขับอยู่
อ่ารถคูโบต้าอะไรรถใหญ่อะรถใหญ่เคยลองขับอยู่
ไหวแล้วนะ
มันเหนื่อยเหมือนกันหมดแล้วนะ
อือขนาดละนะ
โอ้เป็นช่วงนาบรรยากาศดีพีองพีเอ็มหายหมดแล้วเห็นเขาอะไรชัดเจนเลยบ้านชมทุ่งแล้วก็ ยังครับยังไม่ได้ต่อเติมเนาะ
นอนนอนอะไรนั่นนะไม่พอละ
นอนได้แล้ว นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพาขึ้นมาดูบนบ้านหน่อยพ่อมาทำมานอนเล่นนะครับแต่ว่ายังนอนจริงจังไม่ได้นะกลางวันเนี่ยพ่อจะมาเล่นแถวนี้แหละแล้วข้างบนนี่ก็ นอนได้พ่อว่าจะมานอนหรอฟากมันยังไม่ไม่ดีนะนี่ ฟูกของเราก็เราก็ขึ้นมานะครับ อืมลมแรงมากคุณผู้ชม ลมแรงจริง นี่นี่เดี๋ยวให้ดู นี่บรรยากาศจะประมาณนี้เห็นไหมครับ ระเบียงของเรา ไฟแมง อาจจะติดโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตรงนี้เป็นระเบียงนั่งได้แล้วก็ห้อยขาได้นะครับ สวยจริงสวยจริง อุ้ย ดูลมความแรงของลมอันนี้ยังไม่เท่าวันที่มันมันล้มนะครับวันนั้นแรงกว่านี้เยอะเลย ว้า มาครับ มาเจอกันดึกๆนะครับพอดีพ่อบอกว่าแมงกำลังลงนะไฟที่เรามาติดตั้งไว้กลางวันนะครับตอนนี้เราเปิดมันดึกๆแล้วประมาณสองทุ่มสามทุ่มแล้วครับ นี่แมงจอนเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลืมมาละลืมมาละเนี่ย
โอ้
โห
จริงๆนี่
อืมลืมมาละลืมมาละ
โอ้นี่ไงโอ้แมงจีซอน
เออ
อันนั้นอันนั้นกินได้ไหมนะจิ้งหรีดนะ
อะไรกัน กันหม้อนั่นน่ะ
ฮะ
นี่
เออใช่
นี่อะไรกัน
ได้เนาะ
โอ
เอ้ย้ผีเสื้อพวกนี้ไม่กินเนาะผีเสื้อ
เชื่อมกิน
จะตักออกเนาะ
อืมตาออกอ่ะ
โอ้แมงจีซอนเอ้ยทำสูตรนี้ก็ดีนะพ่อ
เออนั่นแหละ
เนาะ
นั่น
นั่น
นั่นมันไปไหนละ
อืม โอ้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันเดี๋ยวมาดูเนาะผลงานโอ้โหแมงเต็มเลย
เออแม่
รอดูว่าเราจะได้แมงอะไรบ้างแล้วจะทำอะไรกินยังไงก็รอติดตามนะครับ
อืมนั่นแหละ
แต่แต่ดูแล้วอย่างนี้แมงน่าจะมา
มามานี่นอน
มาเยอะแน่นอนครับ
มามานี่นอนละ
เดี๋ยวมาดูแมงกันนะครับผม
หนึ่งเนี่ย ที่ใช้เนี่ยป้ามาแล้วนะ
พี่ใส่มาละ
เอามาละ
แต่เมื่อคืนเราดูก็มีอยู่นะ
เออเอามา
แต่ไม่รู้จะมีเพิ่มหรือเปล่าครับ ไหน เป็นยังไงบ้างอุ้ย้
โอ
เฮ้ย
มีเฮ้ย
มีมีมี
เนี่ย เอาเข้า
เฮ้ยเยอะกว่าเมื่อคืนอีกนะ
เออเออเยอะเลยเยอะนี่นี่
เอาเอาไงเอาไง
เอา
ฮะ
นี่อันนี้นี่ตักมันอ่ะโอ
เฮ้ยมันเป็น้แมงจีซอนส่วนใหญ่นะครับ
เออมีที่นี่มีที่นี่
เฮ้ยไม่ไม่ใส่ไม่ใส่น้ำเหรอ
ฮะไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใส่ไม่ใส่
ไม่ใช่
โอ้จิกุ่งก็มี
โอ
เนี่ย
้
จิ้งหรีดจิ้งหรีด
จริงจริงตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ยเยอะนะเนี่ยแมงจีซอนเลยคุ้มอยู่นะ
โอ้ อะไรอยู่เน่อะไรอยู่เน่
มันมันมันเปิดได้ทุกวันเลยเหรอ
นี่ วันกะเนี่ยเนี่ยวะ โอ้โห
อืมดูดิ
โห
เยอะนะคุณผู้ชม
นี่กะนี่กะ โอ้ที่นี่ทางมาตัวไพ่นะมัน
ฝั่งนู้นอีกนะอีกหลุมหนึ่งนะครับ
อืมนี่ก็นักหน่อย
ไว้เยอะนะเนี่ยนี่ โอ้นี่จิกุง อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าไปอย่าไปนี่ ไปไป ส่วนใหญ่จะเป็นแมงอะไรจีซอนเนี่ยเนาะ
นี่นะเมียนะ
เยอะอยู่นะครับ
โอ้ มันก็เยอะอยู่เลย
เออ มาเดี๋ยวช่วยเก็บก่อน ปึ๊บ เดี๋ยวเก็บกันก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะได้เท่าไหร่ ช่วงเช้าก็อากาศดีครับดู โอ้ยเยอะนะคุณผู้ชม
นี่โอ้ เยอะเงาเนี่ยเหรอ
เยอะดูดิ
เออ
โอ้ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ยดู
โอ้ โห มันว่าเรานี่
หนึ่งรอบหนึ่งคืนน่ะเปิดไฟไว้เฉยอ่ะ
เออ
โอ้
สุดยอดแล้วนี่เนี่ย
เดี๋ยวทำเมนูเด็ดเนาะ
อืมในการทำกัน
สายๆครับเดี๋ยวมาทำกัน เมนูเด็ดรอติดตามนะครับโอ้โหได้เยอะมาก เริ่มหอมแล้วเนี่ย
ความนั่นเลยความนั่นนะความไปบ้านในเฉยเฉยอันความถึงหน่อยนะมานี่
บอกให้ใส่กระเทียม
เออนี่แหละกระเทียมหน่อย
ใส่กระเทียมลงกลางหม้อหน่อยครับใส่นะ
ใส่เลย
ปึ๊บ นี่ผัดกระเทียมให้หอมหน่อย
ชูรสนะครับ
ชูรส เนี่ยปรุงสุดท้ายนะครับเกลือชูรส
อืมน่าเลย
เกลือหน่อย
อืมเกลือก็พอละ ทำหน่อย เอาละครับ
ง่ายๆครับง่ายๆแค่นี้แหละครับ หมักด้วยเกลือชูรส
ว่ามันหอมขนาดนะ
มันดูเหมือนมันมันพองมันอะไรมันมัน
อืมได้ละ อืม
ได้แล้วเนาะ
นี่เขาคั่วมันคอๆกันดูหน่อยนี่
เออเรามันประมาณสักสิบกว่านาทีแล้วครับ
ทานกรอบล่ำก็อร่อยนะ
กรอบเกินไม่อร่อย
หมกหมกกลางๆเนี่ย เอา
จัดเลยครับ เอาเลยปึ๊บ อืม
ปีนี้ในกันข้างเรียกกันเนี่ยมัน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 น้ำหนักเลย
อืม รอบแรกของเปิดไฟ
นี่เอาละครับน้องอีวาน
โอ้ย
อืม อืม
กี่ตัว
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อีกาอี้ก่าเหมาะขนาดโอ้มีไข่
มีไข่เหรอ มี
มันขนาดละ
แมแมงจอนี่มีไข่เหรอไหนดูไข่หน่อยพ่อดูไข่หน่อย
อืมมีไข่นะอืม เนี่ย
โอ้นี่ไง
ไข่มันอะ
เนี่ยครับ
โตท่า
มันมันเหรอ
อืม มันออกมันมันมันหอมเนอะ
เหรอ โอ
อืม้ไข่เดียวจ้องเลยปวดท้อง
ย แมงจีซอนเออเขาถ้ามันมาหาไฟนี่มันไข่เหรอพ่อ
มันมีไข่ด้วยนะขอไปนะอืมขอน้อง
อืม แมงนูนอะแมงนูนนี่เอาไข่มั้งเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแมงนูนเนี่ย ไข่ไหม นี่แมงนูน
เนี่ยไม่ผมเรามันไข่นะมันมี
อ๋อไม่มี
กวนกง มากับข้าวเอาเนี่ย
มีกับมีกับแก้มก็คืออะไรนะแตงแตงหน่อย
ถ้าอะไร อืมแจงถ้าอะไรครับเดี๋ยวเอาใหม่
โอ้ยคำกี่ตัวนะว่าได้ดู
ไหน
<laughs> กี่ตัว
อืม
เหนียวข้าวเหนียวด้วยนะวันนี้
หมดกำเนิดอ่ะ
มอนเหรอ
ผมอยากเลย
กินอะไรออกกินมันหอมครับ
อืม
แตงกวาหน่อย
อืม
เฮ้ยสะใจเลยนะมันมันเยอะดีอ่ะเรากินได้แบบอิ่มๆสะใจเลย
อืม งูตังกินอืม
กึ๊บ อือหือ
อืม เหมาะ
มามาเบื่อแล้วครับมานั่งกินด้วยแล้วโอ้ย
มามา
อืมจัดข้าวเหนียวครับ
อืม
ไข่เหรอไข่ทุกตัวเลยเหรอ
ใครกะพอพอได้ต้องนั่น
โอ้จริง
นั่น อืมไข่
อืม อืม มันมันดีนะ อืมนี่
อืมมันกูตัวอืม
อืม
อืมอืมอืม
อืมอันนี้อะไรกินเนาะจิ้งหรีด
นี่กะ
อืมไอ้ตั้งไฟก็ได้กินจริงครับ
อืมมันกินได้นะ เปียดแล้วมาแต่เราอยู่สักสามคืน
อืม เดี๋ยวไปใช้เอาพ่อหมด
อืม หมอดิ
ก็คุ้มอยู่ นี่เขามาไถนายิ่งเยอะ
อืม เขาไถหน้าเขาเริ่มเกลือกครับ
แต่มันไม่ชอบคือลมเนาะถ้าลมแรง
อืมรวมรวมอ่ะ
บินมาไม่ได้ วันไหนลมแรงนะ
ที่ที่เขาหันก่อนใน ยูทูบ อ่ะ ที่เขาไปไต่ในป่าในอย่างนั้นนะ เขามีอ่ะไปปืนเลยไม่เมียนห้องเลยนะนี่มันติดตีวะฮะผมพูด
เขาเปิดเสียงล่อฮะ
อืม
อืม อืมจริงไหมครับคุณผู้ชม
มันเสียมาอยู่วะ
มันมากับเสียงเหรอ
บอกว่า
อืม
อันมากับไพ่นะประมาณนะ
แล้วแล้วเขาได้ไหม
มันหันได้นักขนาดนะ
อืม จริงอยู่มั้งพ่อกันเหรอ
จริงๆเมียงจวนอ่ะก็ชื่อในตลาดบางทีมันเด้งมีแต่พออร่อยนะ
อืม
อร่อยธรรมชาติของมันเนี่ย
หรือว่าเราลองหาเสียงมาเปิดดู
อืมเพราะว่า
<laughs> มีไฟด้วยมีเสียงด้วยอย่างเงี้ย
ก็เคยเคยอะไรกันตื่นแล้วนะ หันใน YouTube อ่ะ
อืม
คำเดียวเขาโค่เนาะเขาทอดเนาะ
อืม
อย่างเมนูเราติดตามนะครับ
หน่อส้มนี่น่าจะยังเนาะต้องทำหน่อส้มก่อน
อืมเนี่ยมาทำหน่อยไว้ก่อน
ครับ เข้าไปป่าไผ่เพราะน่าจะมีอยู่ป่าไผ่แล้ว
อืมเนี่ยมันก่อน สุดยอดละ
อร่อยไม่อร่อยดูครับเที่ยง เดี๋ยวรอบสองเรากลับบ้าน
รอบสองเรากลับ
<laughs> กินข้าวไปด้วยดูเขาไถนาไปด้วยฟินเลยอากาศดีมากครับ
อืม
รอบหน้าค่อยว่ากันเนาะ
รอบหน้าค่อยมากันเมนูอย่างเราติดตามนะครับ
ครับผมโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับทอดแมงจวนโอ้โหมันหอมมันเหมาะนี่นะครับมีไข่ทุกตัวเลย
เหมาะ อืม